สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้มาแล้วครับ ฝันน้องหล่าครับผม น้องหล่าคนฝันแม่นครับ ฝันคืนแรกเทื่อแรกครับผม งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 67 เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ บ่าวหน่องก็บ่ฮู้เนาะว่าเลขสิมาตัวใด แต่ว่าเพิ่นฝัน เพิ่นก็เลยอยากมาเว้าสู่ฟัง จั่งใดก็ลองคิดพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ น้องหล่าครับ น้องหล่าคนฝันแม่น มื้อนี้บ่าวหน่องก็เลยถามว่า ก่อนที่เพิ่นสิเว้านะ บ่าวหน่องก็เลยถามว่า น้องหล่าฝันเห็นตาไคร่บ่ เพิ่นบอกว่ายัง เพิ่นว่ายังบ่ทันฝันเห็น เพิ่นว่า ยังบ่ทันฝันเห็นตาไคร่ แต่ว่าที่หนูฝันนี่บ่ได้เกี่ยวกับตาไคร่เด้ เพิ่นว่า ยังบ่ทันเกี่ยวกับตาไคร่ เพราะว่าหนูก็ขอเพิ่นอยู่ ว่าอยากให้ตาไคร่มาเข้าฝัน ให้มาบอกเลข เพิ่นก็เลยบอกว่า แต่ก็บ่ทันมา เพิ่นว่าซี้นะ หรือว่าจั่งใดเนาะ เพิ่นก็ยังงงๆอยู่ บ่าวหน่องว่า เออ บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวฮอดมื้อเพิ่นสิบอกเองดอก บ่าวหน่องเลยว่า ฝันมื้อใดนี่ เพิ่นก็ว่าฝันได้มื้อสองมื้อแล้ว เพิ่นว่าซี้นะ ฝันได้มื้อสองมื้อแล้วล่ะ เพิ่นก็เลยเอามาเว้าสู่ฟังก่อน เดี๋ยวคันฝันเห็นตาไคร่หรือว่าฝันอีก เดี๋ยวเพิ่นสิเอามาเว้าสู่ฟัง เพิ่นว่าซี้นะ เอาไปก่อน เพิ่นว่า ฝันนี่ฟังไปก่อน เพิ่นว่า เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปเที่ยววัด น้องหล่า เพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปเที่ยววัด แต่ว่าเพิ่นก็บ่ฮู้เด้ว่าวัดนี้ชื่อวัดอีหยัง แต่ว่าวัดนี้อยู่เทิงเขา เพิ่นว่า วัดนี้อยู่เทิงภูเขา นั่งรถขึ้นไปนี่ โอ้ย ค่อนข้างลำบากเลย เพิ่นว่า บัดนี้นั่งรถบ่พอ เพิ่นว่าซี้เด้ ต้องย่างขึ้นไปอีก ว่าซั่น ต้องย่างขึ้นไปอีก บักสูงเลย เพิ่นว่า อยู่เทิงยอดเขาพุ้น พอบัดนี้ พอไปฮอด กำลังสิย่างขึ้นไป เพิ่นว่าเห็นพระคนหนึ่ง เพิ่นว่าเห็นพระคนหนึ่งมาทักเพิ่น เพิ่นว่าในฝัน พระคนหนึ่งมาทักเพิ่นบอกว่า กลับมาแล้วบ่ล่ะ เพิ่นว่า เพิ่นก็งง คำว่ากลับมาแล้วบ่ล่ะนี่ เพิ่นว่า คืออีหยัง ทั้งๆที่วัดนี่ก็บ่เคยเห็น ก็บ่เคยมา เพิ่นว่า พอบัดนี้ น้องหล่ามันก็ยิ้ม มันก็ยกมือไหว้ แล้วก็มันก็ว่าบ่ได้คิดหยังเนาะ มันก็เลย น้องหล่าว่าก็เลยขึ้นไปเทิงๆ โอ้ย แต่ว่าขึ้นไปฮอดเทิงๆน่ะ วัดงามแฮง เพิ่นว่า วัดงามแฮง เหลืองอร่าม เพิ่นว่า สีทอง เหลียวไปหม่องใดก็เป็นสีทองเหลืองอร่ามเลย เพิ่นว่า พอบัดนี้ เพิ่นไปเห็นรอยพระพุทธบาท เพิ่นว่า รอยพระพุทธบาทอยู่บนแผ่นหิน ที่เพิ่นว่าเหมือนกับ อันหยังอะ อยู่ในหิน อยู่ในอันโขดหินน่ะนะ เป็นรอยพระพุทธบาท เพิ่นว่า น้องหล่าก็เลยไปไหว้ เพิ่นว่า ไปไหว้ บัดนี้น้องหล่าก็เลยว่า เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่ล่ะ เพิ่นว่าซี้นะ พอบัดนี้เพิ่นก็เลยว่า เอาลองมือ เอามือไปแตะเบิ่ง เอามือไปแตะอันรอยพระพุทธบาท จั่งใดไปเห็น เหลือบไปเห็นพระองค์เก่าที่เขามาทวง เพิ่นบอกว่า ดีใจเด้อได้กลับมา เพิ่นว่าจั่งซี้ เอ้า เพิ่นว่า ดีใจเด้อได้กลับมา ว่าซั่น เพิ่นก็เลย อีหยังน้อ ว่าซั่น เพิ่นก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น เช้ามาเพิ่นก็เลยมาเว้าสู่แม่เพิ่นฟัง เพิ่นว่าเพิ่นฝันแบบนี้ บัดนี้เพิ่นก็เลยถาม แม่เพิ่นก็เลยว่า ไปเว้าให้น้าหน่องฟังแล้วบ่ เพิ่นว่ายัง นี่ล่ะ เดี๋ยวสิโทรไปเว้ากับน้าหน่อง เพิ่นว่า ก็เลยเอามาเว้าสู่ฟัง บัดนี้บ่าวหน่องก็ถาม แล้วเจ้ามักเลขตัวใด อันหนูก็บ่ทันว่ามักเลขตัวใด แต่ว่าคันเว้าในหมู่หนูนั่น หนูมัก 9950 เลขเก่ารถตาไค เพิ่นว่า เลขมักตัวเก่าเด้ เลข 950 นี่ หนูยังมักอยู่ เพิ่นว่า พอบัดนี้ แม่ลาวก็เลยเอาเลขให้ หนูบ่ทันได้บอกให้แม่แปลฝันให้เด้ บ่ทันได้บอก แม่เพิ่นก็เลยเดเลขให้ พอหนูเห็นเลขบ่ หนูขนลุกเลย เพิ่นว่า ก็เลยว่า แม่เขียนเลขให้บ่ แม่น เพิ่นบอกว่า เพิ่นเขียนให้สามโตเลยเด้ เลขสามโตนั่นเขียนให้สามหาง เพิ่นว่า แต่ว่าเลขมักของหนูเองนั่นคือ 950 เลขรถตาไค หนูยังนำอยู่ หนูยังมักอยู่ เพิ่นว่า ผู้ใดถามหนู หนูก็บอกว่า หนูยังมักเลขรถตาไคอยู่ 950 ที่หนูฝันเห็นรถตาไค ที่ว่าตาไคมาเล่นรถน่ะ หนูยังมักอยู่ เพิ่นว่า ผู้ใดถาม หนูก็บอกตัวนี้ ผู้ใดถาม หนูก็บอกตัวนี้ เพิ่นว่า อ้าว บ่าวหน่องเลยถามว่า แล้วแม่เขียนเลขหยังให้ จั่งว่าต้องขนลุกนำ แม่ลาวเขียนเลขให้เด้อ 509 แม่เขียนเลขให้ 509 589 แล้วก็ 559 อันนี้แม่เพิ่นเขียนเลขให้ ฝันน้องหล่าครับ เพิ่นว่าเพิ่นฝันไปได้ไปไหว้รอยพระพุทธบาท จักวัดอีหยังเพิ่นว่า อยู่เทิงภูเขาเพิ่นว่าซั่น ขึ้นก็ยาก แถมยังมีพระมาท้วงนำเพิ่นว่า เอา ก็ลองเบิ่งเพิ่นว่า เดี๋ยวคันหนูฝันเห็นตาไคอีก เดี๋ยวหนูจั่ง สิมาเว้าสู่ฟัง เพิ่นว่าจั่งซี้นะ มื้อนี้เอาฝันนี่ไปก่อน บ่าวหน่องก็ว่า โอ้ คนอายุน้อยๆ นี่ก็ฝันดีคือกันเนาะ เพิ่นว่าจักเป็นจั่งใด เพิ่นว่า แต่กี้หนูก็บ่ค่อยฝันดอก ตั้งแต่หนูได้มาเห็นกัน ตั้งแต่หนูได้มาเรียน แล้วได้มาเห็นกันกับน้าหน่อง แล้วก็ได้มาเห็นตาไคเนี่ย หนูรู้สึกว่าชีวิตหนูดีขึ้น เพิ่นว่า ชีวิตหนูดีขึ้น แล้วก็ฝันเห็นบ่อยแฮง เพิ่นว่าจั่งซี้ บ่าวหน่องเลยว่ามันก็อาจจะเป็นดวงสมพงษ์แหละเนาะ อาจจะเป็นดวงสมพงษ์ก็ได้ เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้เบิดครับ มันเกิดขึ้นได้เบิด เหมือนเมื่อก่อน บ่าวหน่องเป็นคนฝันคนหนึ่ง แล้วก็เป็นคนจำความฝันเจ้าของได้แทบจะทุกครั้ง จักสิได้โชคบ่ได้โชคบ่ฮู้ล่ะ แต่ว่าบ่าวหน่องเป็นคนหนึ่งที่มักเว้าฝันให้แม่ฟัง มักเว้าฝันให้คนที่ฮู้จักฟัง บางคนก็ โอ้ โตนี้ก็ฝันเป็นเรื่องเป็นราวได้ดีเนาะ แม่น บ่าวหน่องเป็นคนแบบนี้อีหลี บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยว่า อันแม่บ่าวหน่องเองน่ะ ลาวก็ฮู้อยู่ว่าบ่าวหน่องเป็นคนแบบใด เป็นคนมีเซนส์แบบใด เป็นอิหยังแบบใด แต่ว่าแม่ลาวก็บ่อยากเว้า เพราะว่าหยัง ย้านเฮาไปเอาเรื่องแบบนี้ไปเฮ็ดบ่ดีอิหยังประมาณนี้นะ ก็จั่งใดก็หลายคนก็อยากฮู้ว่าประวัติบ่าวหน่องเป็นไปเป็นมาจั่งใด จั่งได้มานั่งอยู่นี่ เป็นคนแบบใด อิหยังจั่งใด เดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาเว้าสู่ฟังอีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าเอฟซีใหม่ๆ หลายคนอยากฮู้ หลายคนก็อยากฮู้ประวัติความเป็นมาเป็นไปของบ่าวหน่อง เดี๋ยวมื้อใดว่างๆ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาอัดคลิปสู่ฟังนะครับเนาะ จั่งใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 67 ฝันน้องหล้าครับ ฝันเห็นรอยพระพุทธบาทใหญ่ แม่เพิ่นเขียนเลขให้สามโต 509 589 แล้วก็ 559 เลขที่น้องหล้ายังมักอยู่ และก็น้องหล้ายังตามอยู่ก็คือ 950 เลขรถตาไค ก็ขอให้ทุกคนโชคดี งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 67 สวัสดีครับ